เหมือนจะมีคนมาจุดไฟนะเมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้นะพี่นะ อาจจะเป็นเมื่อวานนะ อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ สังเกตได้เลยนะถ้ำนะพี่ถ้าแบบ ดูเดี๋ยว เห็นไหมเหมือนจะมีรอยเรียบๆอยู่นะ มันจะมีรอยเดินอะไรพวกเนี้ยแหละ แล้วคือข้างในเนี่ยลึกมากเลยพี่ดูดิ เข้าไปได้แบบ ถ้าเป็นสัตว์ก็น่าจะเข้าไปได้หลาย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม NOT นะ ก่อนวันนี้ได้เข้ามาในป่าเหมือนเดิมนะพี่นะก่อนวันนี้ว่าจะไปดู บ้านต้นไม้ที่ผมทำทิ้งไว้นะพี่นะเพราะว่า ผมได้ยินข่าวว่าเหมือนอะไรวะ ใครไม่รู้นะพี่นะ คือได้มากบดานแถวบริเวณนี้แหละแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าใครเหมือนเพื่อนเหมือนผมไปถามเพื่อนเพื่อนจะบอกว่าชื่อเสือเมฆอะไรสักอย่างหนึ่งไงพี่อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าเป็นใครผมก็ระแวงแบบ มันแอบผมระแวงแบบว่ามันอาจจะไปแอบอาศัยอยู่ในห้างผมอะไรประมาณในบ้านต้นไม้ผมนะ ก็เลยว่าจะขึ้นไปดูสักหน่อย เดี๋ยวไม่ใช่ไปถึงแล้วแบบเห็นขึ้นมาเนี่ยคือแบบ จะได้ไปเรียกพวกมันเพราะว่าไอ้คนนั้นน่ะได้ข่าวว่า มันไม่ดีอยู่นะพี่นะเราต้องแบบระวังตัวถ้าเจอเนี่ยก็ต้องเรียกเพื่อนๆมาเลยแต่ถ้าไม่เจอก็โล่งไปทีแต่ว่าที่ผมไปทำเนี่ยคือเข้าไปยากนะพี่นะถ้าไม่รู้ทางจริงก็ หายากเลยแหละ แต่มันก็ ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าพวกบอกว่ามันมีวิชาอะไรพวกนี้ด้วยนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะเจอหรือเปล่าส่วนตอนนี้ก็คงต้องขอ เดินทางขึ้นไปที่ห้างต้นไม้กัน ก่อนดีกว่านะพี่นะก็ก่อนชมคลิปนี้ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คนละหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะพี่นะแล้วก็เรามาลุ้นกันด้วยว่าจะเจอมันไหมระหว่างทางนะพี่นะไปครับผม ก็โอเคครับพี่ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงได้ครึ่งทางแล้วนะพี่นะ ก็ ไกลพอสมควร ผมเนี่ยคือแบบยังไม่ได้เอาไฟชีตขึ้นมานะพี่นะเพราะว่า ผมสั่งไปเนี่ยคือแบบ เขามาส่งแต่ตอนนั้นผมไม่อยู่นะพี่นะเขาก็เลยแบบ ยังไม่ เขารอแบบวันสองวันเดี๋ยวอีกต้องรออีกวันหนึ่งนะพี่นะ เพราะว่าตอนเขามาเนี่ยผมไม่อยู่แล้วก็แบบ ไม่สามารถติดต่อผมได้เพราะว่าผมขึ้นไปตรงที่มันไม่มีสัญญาณนะพี่นะ ก็เลยแบบ โทรก็ไม่ติดอะไรพวกนี้ เขาก็เลยแบบ ไม่มีคนรับอะไรประมาณนั้นนะ ก็เลยโดนตีกลับไป ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาส่งอีกหรือเปล่านะพี่นะ ถ้าไม่ส่งอีกก็ต้องสั่งใหม่นะพี่นะ ตอนนี้ก็มาได้ไกลพอสมควรแล้วเหมือนกัน ดูพี่เดี๋ยวผมชี้อะไรให้ดูนะนี่พี่ห้างใครไม่รู้นะพี่จำได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไอ้ห้างเนี่ยผมทำเมื่อ แรกๆเลยนะ แรกๆเลย ห้างนี้ไม่รู้ว่ายังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าผมดูไม้มันเนี่ย โดนทั้งแดดโดนทั้งฝนโดนทั้งอะไรพวกนี้มันอาจจะ สึกหล่อหรือว่า ปลวกอาจจะกินไปแล้วก็ได้นะพี่นะ ดู ห้างนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดคือ ตอนผมมาเนี่ยผมมาทำคนเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า นานพอสมควร โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า เนี่ยผมขึ้นมาถึง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยว่า มีอะไร เปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่านะพี่นะ แต่ ผมพูดเลยนะว่าเหมือนว่า น้ำเนี่ยจะแห้งไปเยอะเลย น้ำจะแห้งไปเยอะมากเลยนะพี่นะ เราขึ้นไปดูบนห้างก่อนดีกว่านะพี่นะว่า มันเป็นยังไงนะ ก็ยังดีอยู่ครับพี่ๆ ห้างผมเนี่ยยังคงดีเหมือนเดิมนะ เหมือนจะยังไม่มีใครมาเจอนะ แต่ก็ยังคงต้องระแวงอยู่เหมือนเดิมนะ พวกเสือเมฆอะไรพวกนี้นะพี่นะ ว่าถ้ามันเดินไปเดินมาเนี่ยมันอาจจะเจอที่ของผมได้นะพี่นะ ก็ แล้ววันนี้คือเป็นวันที่แดดร้อนมากนะพี่นะ อากาศก็แบบร้อนมากเลย โอ้ มดเยอะมากเลยพี่ เดี๋ยวเราลองไปเช็คดูพวกน้ำก่อนดีกว่านะพี่นะว่า มันมีอะไรที่แบบหายไปมั่งนะ คือฝนหยุดไป 2-3 วันเนี่ยคือแบบ ดูเอาพี่ คือน้ำมันแบบหายไปเยอะมากเลย น้ำก็หาย เราไปดูต้นน้ำหน่อยแล้วกันว่าน้ำยังพอมีให้ไหลให้เห็นอยู่ไหมนะ ที่ที่เราชอบไปตักน้ำกัน เฮ้ย พี่ๆ เหมือนว่าจะมีคนมาจุดไฟนะ ดูสิ เหมือนจะมีคนมาจุดไฟนะ เมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้นะพี่นะ อาจจะเป็นเมื่อวานนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ผมไม่ได้ขึ้นมา 2 วันแล้วนะ เมื่อวานหรือเมื่อรืนผมไม่แน่ใจ แต่ตอนที่ผมจุดไฟเนี่ยคือแบบผมเอาไอ้พวกเนี้ยเกลี่ยออกมาหมด แบบฟืนพวกนี้ผมเอาเกลี่ยออกไปหมดแล้วนะ ผมไม่ได้เอากองกองไว้อย่างนี้นะพี่นะ อาจจะเป็นคนข้างในหรือเปล่านะที่ออกมาจุดไฟหรือว่าอะไรพวกนี้ หรืออาจจะเป็นเสือเมฆนะ มันอาจจะมาตอนกลางคืนหรือว่าไม่เห็นห้างผมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะพี่นะ แต่ที่แห่งนี้ผมว่า มีคนรู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นที่อะไรนะ คือไม่ต้องบอกก็น่าจะมีคน รู้นะ ทางข้างในเนี่ยเข้าไปได้อีกนะพี่นะแต่ต้องเป็นคนตัวเล็กเป็นแบบ คนที่แบบเล็กมากๆเลยหรือว่าเป็นสัตว์ที่แบบสามารถมุดหรือว่าอะไรพวกนี้ไปได้นะแล้วเหมือนพี่ดู ทางมันนะเหมือนจะเรียบๆนะเหมือนจะมีตัวอะไรเข้าไปอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ สังเกตได้เลยนะถ้ำนะพี่ถ้าแบบ ดู เห็นไหมเหมือนจะมีรอยเรียบๆอยู่นะ มันจะมีรอยเดินอะไรพวกนี้แหละ แล้วคือข้างในเนี่ยลึกมากเลยพี่ดูดิ เข้าไปได้แบบ ถ้าเป็นสัตว์ก็น่าจะเข้าไปได้หลายตัวอยู่ได้หลายตัวเลย ผมเจอมันหนังงูเลยอะ เฮ้ยเจอมันหนังงูเลย ข้างในเนี่ยผมไม่กล้าหยิบอะ อาจจะเป็นที่สำหรับงูไว้ลอกคราบหรือเปล่านะพี่นะ อันนี้ก็อย่าไปยุ่งเลยดีกว่า เพราะตอนนั้นเนี่ยผมเห็นคนเนี่ยหายเข้าไปกับตาเลยนะข้างในเนี่ย ก็ถือว่ายังดีนะพี่นะว่าเพราะว่ายังไม่มีใครมาเห็น บ้านต้นไม้ของผมนะพี่นะ ส่วนน้ำเนี่ยก็ลดไปเยอะเลยดูดิ ธรรมดาจะมีน้ำไหลออกมานี่นะ ช่วงฝนตกเนี่ยมันจะเป็นแบบน้ำตก แบบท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 บลงมานะพี่นะแต่นี่คือแบบ น้ำหายไปเยอะเหมือนกัน ขอให้แบบ อย่าเพิ่งเจอที่ของผมเลยแล้วกันนะ เสือเมฆเสือมุงเสือเมฆอะไรพวกนี้แล้วก็มีใครอีกไม่รู้นะ เสือเมฆนี่ได้ข่าวว่าจับเพื่อนเอกไปด้วยนะ ก็ ต้อง รอดูกันอีกทีว่า มันจะโผล่มาที่ผมอยู่ไหม เพราะว่าผมเนี่ย คืออยู่คนละที่กับ ผมมาทำที่เนี่ยคือแบบคนละที่กับที่เพื่อน ที่พวกเพื่อนเล็กกับเพื่อนเอกไปนะพี่ผมแบบห่างมากเลยแต่พอวันนี้คือได้ยินข่าวว่า มีคนขึ้นมา บริเวณนี้ก็เลยตกใจรีบขึ้นมาดูหน่อยนะพี่นะ ถ้าผมเห็นแบบมีคนมาอยู่หรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็จะรื้อกระต๊อบพังเลยนะพี่ผมจะรื้อห้างผมทิ้งเลยนะ เพราะว่า คือมันเป็นคนไม่ดีนะพี่นะ ถ้าผมเจอคนดีแบบมาอยู่ห้างอะไรพวกนี้ก็ผมก็แบบให้เขาอยู่ได้ตามสบายนะพี่คือแบบช่วยกันดูแลอะไรประมาณนี้นะ ว่างๆก็จะขึ้นมานอนอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าแบบเจอคนไม่ดีก็ พี่ๆก็จะไม่ได้เห็นห้างอันนี้กันแล้วนะพี่นะ ก็ต้องเปลี่ยนที่ไปทำเรื่อยๆนะ โอเคตอนนี้ผมขอขึ้นไปพักบนห้างก่อนแล้วกัน ขอขึ้นไปพักข้างบนห้างก่อนแล้วกันเพราะว่า มันจะได้โดนลมด้วยไงตอนนี้ร้อนมากเลย ดูข้างล่างน้ำก็แบบไม่ค่อยเหลือแล้วนะ นี่ห้างผม โอเคเดี๋ยวผมขอขึ้นไป นั่งข้างบนก่อนดีกว่า ไปหานั่งกินข้าวอะไรพวกนี้นะพี่นะ โอเคครับพี่ผมก็ขึ้นไปพักอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะ คือ ผมอยากจะต่อเติมนะพี่นะแต่ผมก็ไม่อยากทำเสียงดังอะไรพวกนี้นะพี่นะเพราะว่า พี่ก็รู้ว่ามีคนก็ที่ผมได้เล่าไปเมื่อตอนต้นคลิปนะเพราะว่า เสือเมฆหรืออะไรพวกนี้มันหนีมากบดานแถวนี้นะผมไม่อยากให้มันได้ยินเสียงอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวมันจะมาหาที่ที่ผมทำเจอนะพี่นะ ถ้ามันเจอเนี่ยคือแบบผมก็แบบไม่อยากให้มันอยู่ไงเพราะว่ามันไม่ใช่คนดีอะไรนะ ถ้ามันเจอเนี่ยผมก็จะพังไปเลยแหละไอ้ห้างผมนะผมก็เลยแบบยังไม่อยากทำนะรอให้ เสียงรอให้แบบ ไอ้เสือเมฆเนี่ยหายไปจากตรงนี้สักพักก่อนนะค่อยเริ่มทำอีกทีนะ จริงๆมันทำไม่ได้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแหละแต่แบบผมระแวงว่ามันอาจจะอยู่บริเวณนี้ไง ฟันไม้ทีก็ดังนะพี่ดังไม่ใช่ดังแบบนิดเดียวนะดังแบบลั่นป่าเลยนะก็เลยแบบระแวงหน่อยนะ ก็เลยยังไม่เริ่มทำดีกว่านะผมเอาพวกตำปูอะไรพวกนี้มาเสริมข้างล่างเรียบร้อยแล้วพี่ผมเอามาเสริมข้างล่างแบบ เรียบร้อยเลยกล่าวว่าเอาแบบให้ปลอดภัยเลยจะได้แบบอยู่กันได้แบบมั่นคงนะพี่นะ แต่ตอนนี้คือยังไม่เริ่มดีกว่านะพี่นะก็ เอาแค่อยู่กันแค่นี้ไปก่อนนะ ส่วนตอนนี้ก็คงต้องขอพักกันก่อนนะพี่นะ ผมจะเจอหนอนบุ้งนะพี่หนอนบุ้ง ซึ่งถ้าโดนนี่คือแบบ คันเหมือนโดน เหมือนโดนไฟ ถ่านไฟด้วยพี่พองเงินอย่างนั้นเลยแหละผมว่า เพราะว่าผมเคยโดนแล้วนะขนมันจิ้มแบบ พี่สังเกตไหมขนมันจิ้มเข้าไปได้ไงผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ คือทั้งที่มันแบบ ไม่ได้คมอะไรเลยนะ แต่ขนมันเนี่ยดันจิ้มเข้าไปได้แบบ ง่ายๆดายๆเลยผมก็งงเหมือนกัน แต่เหมือนว่ามันจะนอนอยู่ก็ปล่อยมันนอนไป ก็ขึ้นมาดูวี่แววเฉยๆนะพี่นะ ว่าไอ้เจ้าเสือ เมฆที่เขาเล่ากันเนี่ยขึ้นมาถึงนี้หรือเปล่าน่าจะยังไม่ถึงนะพี่นะ ถึงยังไม่ถึงแต่ก็ไม่กล้าทำต่อนะ มีตะปูไปไว้ก็เท่านั้นนะพี่นะเอามาเตรียมไว้เฉยๆนะ เพราะว่าผมจะเสริมด้านล่างมันเดี๋ยวผมพาไปดู นี่พี่ผมจะเสริมแถวๆข้างล่างมันเนี่ยให้มัน แบบมั่นคงนะให้มันแน่นนะ เพราะว่าผมขึ้นไปเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันดิ้นๆอยู่นะก็เลยแบบ ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ยังไม่กล้าเข้าไปอยู่แบบนานๆเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้พี่ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงห้างดีกว่า หรือผมเรียกไม่ถูกแล้วว่ามันเป็นห้างหรือบ้านต้นไม้เอาเรียกเป็น ห้างแล้วกันนะพี่นะ ง่ายดีเพราะรูปทรงมันยังไม่ใช่บ้านต้นไม้ ถามว่า ขย่มได้ไหมก็ขย่มได้นะพี่นะ แบบกระโดดอะไรพวกนี้ดิ้นอะไรพวกนี้ก็ มั่นคงอยู่แหละ แต่ก็ยังไม่กล้าแบบมั่นใจเท่าไหร่นะ ผมกลัวมา2 คน 3 คนแล้วแบบมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวมันก็เลยพังอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นก็เลยแบบเอาให้ชัวร์ดีกว่านะ โอเคตอนนี้คงต้องขอ พักกันก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันอีกทีนะพี่ตอนนี้ผมว่าเราจะเดินทางกลับกันก่อนนะพี่นะ เพราะว่าอยู่ไปก็ต่อเติมไม่ได้หรือว่าทำอะไรไม่ได้เลยกับห้างตรงนี้นะ เพราะว่า ผมไม่อยากให้มันเสียงดังนะพี่นะ ก็ผมกลัวด้วยแหละกลัวเจ้าเสือเมฆที่เพื่อนๆบอก เพื่อนๆผมบอกนะเพื่อนเอกบอกผมเองด้วยแหละ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเอกก็ได้โดนจับตัวไปนะ ผมก็ระแวงหน่อยนะ โดนจับตัวไปหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้คือผมระแวง แต่ผมก็รีบขึ้นมาดูนะเมื่อผมได้ยินข่าวอะไรพวกนี้ผมก็ รีบขึ้น เสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้พี่ โอเคผมว่าผมรีบเดินทางกลับกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวผมก็จะเป็นอีกคนที่โดนจับตัวไปอีกนะ ไว้เจอกันข้างล่างครับพี่ โอเคครับพี่ตอนนี้เนี่ยผมได้กลับมาถึง ข้างล่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่นะ ก็เมื่อกี้นี้ที่ผมรีบเดินมาเนี่ยคือ ผมได้ยินเหมือนคนตะโกนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่า เป็นใครนะแต่เสียงแม่งแต่เสียงมันแบบใหญ่มากเลย เสียงแบบ ผู้ชายแน่ๆผมว่าไม่ใช่แบบ หญิงสาวอะไรแน่ๆแหละ เสียงแบบผู้ชายตามอะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรผมก็รีบ เดินปรีออกมาก่อนเลยเพราะว่าผมกลัวมัน เห็นบ้านต้นไม้ผมหรืออะไรพวกนี้นะ เพราะว่าองศาสร้างมาคนเดียวก็ถ้าโดน เห็นแล้วแบบคนไปอาศัยอยู่ก็ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับพี่ ผมก็เลยรีบปรีออกมา ก่อนเลย และอีกอย่างหนึ่งผมกลัวเป็นไอ้เจ้าเสือเมฆอะไรพวกนี้ด้วยนะ <sighs> ผมก็ระแวงเหมือนกันแต่ก็รอดูกันอีกทีว่า ขึ้นมารอบหน้าเนี่ยจะเจอหรือเปล่าแต่ผมน่าจะไม่ขึ้นมานะช่วง วันอะไรวะช่วงนี้นะเพราะว่าผม ยังคงกลัวไอ้เจ้าเสือเมฆมันป้วนเปี้ยนอยู่ในแถว ที่ของผมนะพี่นะ แต่ถ้าผมขึ้นมาเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนขึ้นมาด้วยนะถ้าผมแบบ อยากขึ้นมาจริงๆนะ ก็ต้องชวนเพื่อนมาแล้วแหละ ถ้าแบบ ขึ้นมาคนเดียวนี้ไม่น่าดีนะพี่นะ ก็อย่างที่พี่เพื่อนว่าเอ้ย พี่ FC พูดให้แบบว่า ขึ้นมาก็พาเพื่อนมาด้วยจะได้ปลอดภัยก็ มันคงถ้า อยากขึ้นมาจริงคงต้องเรียกเพื่อนมาด้วยนะพี่นะแต่ไม่รู้ว่าไอ้เพื่อนผมนั้นมันจะมาหรือเปล่าก็ ต้องรอชมกันอีกที ส่วน บ้านต้นไม้เนี่ยเหมือนว่าจะสร้าง ต่อเติมยังไม่ได้นะก็อย่างที่ผมเล่าไปว่า กลัวมีคนได้ยินนะพี่นะ พวกตะปูค้อนอะไรพวกนี้ผมเอามาพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะแค่ ยังไม่กล้าต่อเติมแค่นั้น โอเคส่วนตอนนี้คงต้องเดินทางกลับกันก่อนนะพี่นะก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยดีกว่านะพี่นะส่วนคลิปนี้ก็ขอ ปิดไว้เพียงเท่านี้ก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะพี่นะก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเลยครับ